ลงทุน vs ใช้หนี้ทางไหนคือคำตอบช่วงวิกฤตการเงิน หากมีเงินสักหนึ่งก้อนจะนำไปทำอะไร เชื่อว่าหลายคนอาจจะมีวิธีการบริหารจัดการเงินก้อนที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะนำไปใช้หนี้ทั้งหมดจนหมด บางคนอาจจะนำไปลงทุนเพื่อต่อยอดให้เงินงอกเงย ซึ่งเราจำเป็นต้องใช้เวลาในการศึกษา เพิ่มเติมความรู้ในการลงทุนด้วย หรือบางคนจะแบ่งเงินก้อนออกเป็นสองส่วนก็คือออมเงินบางส่วนใช้หนี้บางส่วนซึ่งแต่ละแบบไม่ใช่เรื่องที่ถูกหรือผิด แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าทางไหนที่จะเป็นคำตอบให้กับเราในช่วงที่วิกฤตการเงินสาหัสแบบนี้ คงต้องมาดูกันว่าเราจะตัดสินใจอย่างไร หนี้ระยะสั้นหรือหนี้ระยะยาว ก่อนอื่นต้องดูว่าภาระหนี้ที่มีเป็นหนี้แบบระยะสั้นหรือระยะยาว ถ้าเป็นหนี้ระยะสั้นเช่นหนี้เพื่อการศึกษาหนี้บัตรเครดิตหนี้จากการยืมคนอื่นแนะนำว่าให้นำเงินก้อนที่ได้มานำไปใช้หนี้ให้หมดเพื่อเป็นการเคลียร์ภาระหนี้สินของตัวเอง แต่หากเป็นหนี้ระยะยาวเช่นหนี้บ้านหนี้คอนโดหนี้รถเป็นต้นให้แบ่งเงินเป็นสองส่วนเพื่อนำไปโปะหนี้และอีกส่วนคือนำไปออมเงินเพื่อสร้างผลตอบแทนกลับมา อัตราดอกเบี้ยของหนี้สิน นอกจากประเภทหนี้ที่ต้องสำรวจแล้ว ควรดูอัตราดอกเบี้ยด้วยว่าคุ้มค่าต่อการที่จะนำเงินก้อนไปทุ่มทั้งหมดหรือไม่ ตัวอย่างเช่น เรามีหนี้ทั้งหมด 3 ก้อน หนี้บัตรเครดิตยอดค้างชำระรวมทุกบัตร 50,000 บาท ซึ่งอัตราดอกเบี้ยของบัตรเครดิตเฉลี่ยอยู่ที่ 16-18% ต่อปี หนี้รถยนต์ยอดหนี้คงเหลือ 150,000 บาท อัตราดอกเบี้ยของรถยนต์เป็นอัตราดอกเบี้ยที่เฉลี่ยอยู่ที่ 2-4% ต่อปี หนี้บ้านยอดหนี้คงเหลือ 1,200,000 บาท อัตราดอกเบี้ยของบ้านอยู่ที่ 6% ต่อปี ถามว่าทำไมเราต้องดูอัตราดอกเบี้ยของหนี้สินคงเหลือที่เรามี เพื่อที่เราจะได้คำนวณและประเมินยอดหนี้สินได้ว่า เราจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะสามารถผ่อนได้หมด จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูง คือบัตรเครดิตแม้ว่ายอดหนี้จะน้อยกว่าหนี้ก้อนอื่นๆ แต่หากไม่เลิกชำระแบบเต็มจำนวน จะเกิดดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆอย่างไม่สิ้นสุด ฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือการนำเงินก้อนไปโปะหนี้ที่มียอดน้อยที่สุด ถ้าคงมียอดเงินคงเหลือให้นำไปโปะหนี้ก้อนลำดับถัดไป อัตราผลตอบแทนขององค์การลงทุน เท่าหากใครที่ต้องการนำเงินก้อนไปลงทุนก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยเช็คจากอัตราผลตอบแทนขององค์การลงทุนแต่ละรูปแบบที่ต้องการลงทุนที่มากกว่าอัตราเงินเฟ้อ โดยเลือกลงทุนอย่างระมัดระวังและรอบคอบ ถ้าถามว่าทำไมต้องเลือกลงทุนในอัตราผลตอบแทนที่มากกว่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศ ลองคิดว่าถ้าราคาของแพงขึ้นรายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่รายรับเราเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อ แสดงว่าเราต้องมีการรัดกุมค่าใช้จ่ายมากขึ้น และไม่พอผลที่ตามมานอกเหนือจากของแพง คืออัตราดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้นตามสถานการณ์ของเศรษฐกิจ ซึ่งกระทบต่อหลายภาคส่วนมาก ดังนั้นเราลงทุนเราจึงจำเป็นต้องเลือกประเภทการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเอง และสามารถชนะเงินเฟ้อได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกประเภทการลงทุนมีความเสี่ยง โดยเฉพาะการลงทุนที่ได้อัตราผลตอบแทนสูงๆต้องศึกษาข้อมูลความรู้ให้ละเอียดเพราะหากลงทุนผิดประเภทจากที่ตั้งใจว่าจะต่อยอดเงินก้อนให้งอกเงยแล้วไปใช้หนี้จะกลายเป็นว่าสูญเปล่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ทันที สุดท้ายนี้ไม่ว่าเราจะเลือกนำเงินก้อนไปลงทุน หรือใช้หนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคน ซึ่งแต่ละแนวทางไม่มีผิดไม่มีถูกเพียงแค่เลือกทางที่เหมาะสมกับตัวเองในช่วงวิกฤตการเงินเท่านั้นเอง